ชีวิตคือการต่อสู้ โลกกว้างคือที่ที่เราต้องก้าวไป เพราะคนทุกคนย่อมจะเป็นอะไรก็ได้ ที่ต้องการจะเป็นด้วยการแสวงหา ด้วยความพยายาม ด้วยการเรียนรู้และฝึกฝน ด้วยการยอมรับและเปลี่ยนแปลง ขอเพียงแต่เราอย่าหยุด อย่าวางมือ หรือยอมแพ้ต่ออุปสรรค ความยากลำบากนานับประการ ชีวิตที่จะประสบความสำเร็จ จะต้องไม่หยุดนิ่ง ไม่มีอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้ มนุษย์เลือกที่ว่าจะเกิดบนความพร้อมทุกสิ่งไม่ได้ แต่มนุษย์เลือกที่จะเป็นในสิ่งที่ต้องการได้ด้วยตนเอง ซูเลียนคือธุรกิจขายตรงที่ถูกต้องตามกฎหมาย ด้วยอัครสถานที่ยิ่งใหญ่บนเนื้อที่ ยี่สิบเก้า ไร่ ห้องประชุมที่สามารถรองรับหุ้นส่วนสมาชิกซูเลียนได้มากถึง เจ็ดพัน ที่นั่ง ที่จอดรถ สองพัน คัน ห้องรับประทานอาหาร หนึ่งพัน คน มูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท นี่คือความมั่นคงและมั่งคั่ง บนความยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครเหมือนและเหมือนใคร ด้วยความมั่นคงเราเป็นที่หนึ่ง เพราะพวกเราทุกๆคนเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกัน ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นวันที่พวกเราชาวซูเลียน ต่างมีความปิติยินดี ที่ได้มีโอกาสชื่นชมพระบารมีที่พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุได้ทรงเสด็จเปิดอาคารหอประชุม บริษัทซูเลียนประเทศไทยจำกัด พวกเราทุกคนจะขอจดจำและจารึกภาพแห่งประวัติศาสตร์ไว้ในหัวใจตลอดไป เพราะซูเลียนสร้างสรรค์สังคม ส่งเสริมคนดี และร่วมกันพัฒนาชีวิตให้มีคุณภาพ